สวัสดีครับ ยินดีเข้าต้อนรับเข้าสู่ช่องดวงดาวนะครับ วันนี้ผมสอนจิ๊บท้องถิ่นไทย ชื่อ
ดวงดาวค่ะ
ดวงดาวเสริมสวยชื่อ
มลดีเทียนทองค่ะ
หรือครู
ครูจิตค่ะ
จิบนะครับ วันนี้พวกเรา3คนนะครับมาออกกำลังกายที่สนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรีนะครับ ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับ
ไม่แก่ด้วย
จะทำให้สุขภาพของเราดี
ค่ะ ร่างกายแข็งแรง
สุขภาพดีไม่มีขายนะครับ อยากได้เราต้องออกกำลังกายนะครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ จะม
บรรยากาศที่สีนามกีฬานะคะ
ครับ เป็นยังไงครับบรรยากาศบรรยายหน่อย
ค่ะอันนี้ลานเต้นแอโรบิกของครูจิตนะคะใครสนใจก็มาสามารถเต้นได้ทุกเพศทุกวัยนะคะในลานกว้างใหญ่ค่ะบรรจุคนได้เยอะเลยนะคะที่สนามกีฬาเขต7ราชบุรีค่ะ
มันเป็นเพื่อนกัน
ครับ สำหรับบริเวณด้านนี้ก็จะมีพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดราชบุรีนะครับ ได้มาออกกำลังกายกันนะครับ โดยเฉพาะที่สนามกีฬากลางนี่เขาจะเริ่มเปิดตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาหรือ 5 โมงเช้าจนกระทั่งถึง 3 ทุ่มนะครับ สามารถที่จะมาออกกำลังกายได้เลยนะครับสำหรับ สรจิบนี่ก็นะครับทำงานอยู่เทศบาลเมืองราชบุรีสำนักการศึกษาเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ ตอนนี้ก็เกษียณอายุราชการแล้วแต่ก็ยัง นะครับท่านนายกศักดิ์ชัยหรือนายกไก่ก็มีโอกาสให้ไปทำต่อนะครับเลิกงานมาก็ไปตัดผมร้านจิ๊บเองครับตัดผมชายได้นะครับมี2สาขาสาขาที่1คือสี่แยกห้วยไผ่เขามอสาขาที่2ซอยวิศวะหลังตลาดศรีเมืองราชบุรีครับร้านดวงดาวอยู่แถวไหน รายงาน
ตรงข้างโรงเกลือค่ะ ตัดผมชายนะคะ
<laughs>
จะสมัครร้องเพลงก็ได้นะคะ
ครับ
<laughs> มาร้องเพลงด้วยกันค่ะกำลังฝึกร้องเพลงอยู่ค่ะ
ครับ ร้องเพลงแล้วก็ประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับเทศบาลเมืองราชบุรีก็จะจัดแข่งขันกีฬาองค์มังกรเกมนะครับระหว่างวันที่ 27 พฤศจิกายนถึงวันที่ 6 ธันวาคม 2568 ณ สนามกีฬากลางแห่งนี้ และก็ใน จังหวัดราชบุรีนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กีฬาสร้างคนคนสร้างชาตินะครับ ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่คือหัวใจนะครับนักกีฬาคือน้ำใจนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ประชาสัมพันธ์ คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกครับของช่อง
ช่องใครคะ
ช่องของ
ช่องของดวงดาว
ดวง
ดวงดาว
ค่ะ
ดาววันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับลาท่านผู้ชมบ๊ายบ
มันมีสับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
าย อย่าลืมนะครับฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตามช่องดวงดาวด้วยนะครับกดเลย